เอารถกบให้ผมเอาอย่างนี้แหละรถกบจะชนะเลยแลกกับปกตินะผมขอจริงๆผมขอจริงๆได้ไหม
ได้ดิ
เฮ้ย
ไม่ค่อยมี
เฮ้ยปกติก็เล่นเข่าได้พี่ในเมืองก็ได้พี่ไปจูนใหม่อ่ะผมว่าก๊อตกว่าเดิมอีก
ถ้ามึงได้เป็นหนึ่งจักรพรรดิอ่ะเดี๋ยวกูให้ก็ได้
ใช่เหรออ่ะพี่พูดเลยนะ
แต่อยู่ในฐานะแก๊งกูนะ
โอเคครับพี่พูดเลยนะพี่สัญญาผมก่อนพี่สัญญาผมก่อน
เราจะค่ายทหารไก่มีแล้ว
รอดแล้ว
เมื่อกี้มองบอก
น่าจะโดนบัฟว่ะรถมันใกล้พัง
เปล่ากูนี่
มันขับออกค่ายทหารวะ
ขับออกค่ายทหารนะฝั่งบ้านมันขับเอาฝั่งบ้านมันนะ
เฮ้ยเคสอุ้มอ่ะเคสอุ้มอ่ะอยู่ไหนเคสอุ้มอ่ะ
อยู่บ้านมันออกแล้วออกแล้วออกขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้วเขาหน้าบ้านมันเป็นแท็กม่วง
พุ่มใหญ่อยู่ตรงไหนครับพุ่มใหญ่
อุ้มใหญ่อยู่ไหนอ่ะถามมาดิ
ขอใหญ่สุดๆอ่ะ
ผมว่าต้องหาคนนำคนหนึ่งว่ะพี่กลุ่มใหญ่อะ
มันก็นำเลยใครก็ได้นำเลยหมีก็ได้ใครก็ได้
รวมเลยรวมเลยแล้วโฟกัสรถเพื่อนน่ะ
พี่แนะนำเลยก็ได้พี่
ไหนครับรวมไหน
อ่านไว้น้อง
เหล็กค่ายทหาร
ครับกำลังไปแล้วนึง
อยู่เรามาแถวค่ายทหารเลยแถวเขาอะ
เดี๋ยวมันต้องเข้าแน่ฝั่งป้อมยามสะพานเหล็กน่ะ
ตลอไม่ไล่เหรอวะตลอหายแล้ววะ
บ้านมันไม่ได้เยอะนะเราถ้าเราเอาไหวปะ
แจ้งตลอไอ้เหี้ย
เรามันจะมาโฟกัสเลยแล้วเพื่อนเราจะฟรีเว้ยเคตอนเนี้ย
เนี่ยมันเอาเคสเวสหน้าบ้านเนี่ย
แจ้งตลอดดิแจ้งตลอดดิแจ้งตลอดดิ
อยู่ตรงไหนของค่ายทหารเอ่ย
เขาบนเขาพี่บนเขาของผมนะพี่เล็ก
ไหนวะ
ขึ้นเบียร์เสร็จนะ
พานเหล็ก
มันก็แจ้งตลอดดิมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็แจ้งตลอดดิว่าเคสอยู่หน้าบ้าน
ไปทางเมืองบนไปทางเมืองบนเพื่อนขับโคบเยอะมากเลยน่าจะเอ๋อว่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้
เลยป่ะพี่
เออก็เฮีย
ไปเอามันไหมพี่
ได้อ่ะ
เบียร์แซดลายทางตรงอ่ะไปดักได้เนาะ
มันเล่นลายทางตรงอยู่แล้วไม่อะไรหรอก
วงแซด
เกลียดเบียร์เซตไหวเฮียแม่ง
ได้อยู่
ไม่เปลี่ยนเป็นรถอะไรต่อ
มันได้แค่ทางตรงพวกมันอ่ะ
ไม่ใช่แท็กใช่ไหม
กูมาละ
ไปเมืองบนอ่ะ
กูล่อวนอยู่บนเขาอยู่สองคำเนี่ยได้อยู่
ผมจะไปทางบ้านแซนนะทางที่มันขับประจำอ่ะเราจะไปดักไหมกลุ่มใหญ่อะ
ไปดักบ้านแซดได้นะ
บ้านแซดได้นะกลุ่มใหญ่อะไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
แบ่งครึ่งไปทางแบบหน้าบ้านไอ้ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายหน้าบ้านบักเรียก็โผล่
ไปรถหนูนะไม่ใช่มาแต่ง
เบียร์แซดนะสีขาวนะ
โอเค
ครับพี่ อะไรนะพี่
ไปดักเลยเติม
เฟรมอยู่ไหนอ่ะ
ขอปิดวอลแป๊บนึงผมขอวางสายแล้วปิดวอลแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หน้าค่ายทหารอ่ะ
แป๊บนึง
ได้
ครับพี่ว่าไงครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มึงจบกับซีซิกยังอ่ะ
ยังครับพี่
มึงจะตีกันยาวขนาดไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะตอนนี้พวกผมก็โดนอุ้มแล้วผมก็อุ้มมันด้วยตอนนี้
LK นี่แล้วนะ LK ว่างแล้วนะ
ใช่หรอ น่าสนใจอยู่ด้วยเนี่ย
ว่างแล้วนะแล้วเป็น1 ใน 4จักรพรรดิด้วยนะ
น่าสนอยู่พี่น่าสนอยู่
ไอ้เหี้ยถ้ามึงตี LK ชนะเนี่ยจบเลยนะ
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ
มึงได้กลับบ้านด้วยนะ
ใช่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 เอารถกบให้ผมพี่นะรถกบจะชนะเลย เอารถกบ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  เชิญ
ก็หารถมาแลกสิขาย
ขายเหรอ เอาแลกกับปกติ เอาไหม แลกกับปกตินะขอจริงผมขอจริง นะ ได้ไหม
ได้ดิ
เฮ้ย
ไม่ค่อยมี
เฮ้ยปกติก็เล่นเข่าได้พี่ในเมืองก็ได้พี่ไปจูนใหม่อ่ะผมว่าก๊อตกว่าเดิมอีก นะ
ได้
นะได้ไหม
ไม่ยืมให้เช่าให้เช่าเอารถมา
เช่าไม่มีตังค์ไม่มีแล้วไม่มีรถแล้ว
ไม่ได้
โอ้โห
เช่าอย่างเดียวเช่าไม่ขาย
แต่ร้ายจัง
ถ้ามึงได้เป็นหนึ่งจักรพรรดิอ่ะเดี๋ยวกูให้ก็ได้
ใช่หรอ อ่ะพี่พูดเลยนะ
แต่อยู่ในฐานะแก๊งกูนะ
เอาอย่างงี้ถ้าอยู่ในฐานะแก๊งพี่เดี๋ยวผมขอทำแก๊งผมให้มันเสร็จออน40ตลอดแล้วผมก็จะไปหาพี่โอเคไหม
ได้
โอเค
เดี๋ยวถึงจังหวะนั้นเดี๋ยวให้รถกบ
โอเคครับพี่พูดนะ
ถ้ามึงกลับแก๊งกูมาเดี๋ยวกูให้
โอเคพี่สัญญาผมก่อนพี่สัญญาผมก่อน
สัญญา
โอเคสัญญาโอเคครับพี่
แล้วถ้ามึงแพ้แบบห่างห่างแบบว่าถ้ามึงสู้กันแบบสูสีกูไม่ให้นะไอ้เหี้ย
โอเคครับได้
โอเคแบบมึงต้องชนะแบบห่างอ่ะ
ได้ครับพี่ ได้ครับ
ไม่อย่าบังตลอให้ตลอไป
เร็วจัดเอ้ยโทษ
หลุดปะสี่ประตูเนี่ยไล่อยู่
ใช่
บ้านอินเวดอะ
รถไอ้มาโคอ่ะใช่
เวทเอาไหมวันเวทเอาไหมที่ประตูตัวหลุดเอาไหม
ตรงไป
แบ่ง
ร้านเสื้อผ้า
ต้องแบ่งแมว
อย่าประมาทนะอย่าประมาท
เอาดิเอาไอ้พอดด้วยปะ
ไอ้สี่ประตูมันขับไปได้แล้วลานสล็อตแล้ว
ถอยไปเลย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 
มันตกเขาเหรอใครตกน้ำอ่ะอ๋อเพื่อนด้วย
ตีเรามาแล้วเอาพอดดิเอาพอดที่ย้อนดิ
พอดเพื่อนพอดเพื่อนไม่ใช่เหรอพอดเพื่อนไม่ใช่เหรอ พอดเพื่อนพอดเพื่อนพอดขโมยมา
พอแล้วหรือเปล่าเขาลังมันจัด
กำลังเข้าค่ายทหารมันนะ
พอลึกไปลึกลึกลึกไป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 
เอาเปล่า
ลึกไปลึกไป
หลบให้ตลอไปหลบให้ตลอไป
เราอยู่ในค่ายทหารเยอะ
ไม่เคสอยู่ไหนตอนเนี้ย
คันนะ
ฮะ
โอ้พอมีสองคันนะเว้ยพอ
มันมาพี่เล็กถอย
เพราะคันไหนพี่คันที่ไฟฟ้าใช่ไหม
พอ
ไฟฟ้าปะ ไฟฟ้าหรือเปล่าไฟฟ้าหรือ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
อ๋อขอบคุณมากครับสำหรับ200 บิตเอ้ย100 บิตครับขอบคุณมากครับ
พี่แปลกกว่าปั๊มได้พี่คนเมื่อกี้
ใช่เหรอเอาโทษทีไม่รู้
พี่โคมาละ
ขอบคุณมากครับ
สี่ประตูเซเว่ออกไปทางบ้านมันนะ
ใครจะลงรถใครจะซ่อมอะไรผมขอด้วยเผื่อ
ผมจะแวะซื้อกล่องซ่อมที่ค่ายทหาร
โดนไล่ผมโดนไล่ผมจะเหินเข้าค่ายทหาร
บีแซเจออาร์บีแซเจอบีแซ
ที่ไหนที่ไหน
วิชั่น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 ดิ
อ่ะมึงเอาไปเลยไอ้เหี้ยบัมไม่ไปเลยสัตว์ รถหรือเหี้ยอะไรน่ะ
ค่ายทหารฟังดิเฮ้ยฟัง
อยู่ค่ายทหารเยอะ
มึงแข็งเกาะอาร์เมอร์ไงวันนี้ไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
กูวิ่งมาตั้ง180กูชนมึงความเร็วกูเหลือ20
เอาวะ
แถมรถมึงไม่เป็นเหี้ย
ขึ้นเขาค่ายทหาร
อันนี้ใครอยู่ไหนมาเร็วค่ายทหารมาไฟหน่อย
ค่ายทหารอยู่
ค่ายทหารปะ
คงป้าตรงถนน
เอ้ยมันเข้าค่ายมันเข้าค่ายมันเข้าค่าย
รอผมที่ซื้อของแป๊บขอซื้อของ
มันเข้าค่าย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 ทหารฟังมันเข้าไปในค่ายทหาร ฟังมันเข้าไปในค่ายทหาร
ขออนุญาตซื้อกล้องก่อนนะครับ
มันเข้าไปในค่ายทหารมึงฟัง
เร็วเร็วเร็ว
มาเข้ามา
เอมี่
ไม่หมายถึงไอ้สกอร์เนี้ยไม่ใช่สกอร์ของซิกซิกครับเป็นสกอร์ของ LK ไม่หา
ไม่ใช่หรอมีอีกปะเนี่ยเพื่อนเราอ่ะ
หน่อยดีมาหน่อยดี
กำลังไปจะถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้ว
กาลาดค่ายทหาร
แล้วถึงแล้ว
ตรงมาตรงถนนมาเรื่อยๆฝั่งขาออกอ่ะฝั่งขาออกอ่ะ
อยากได้รถกบไป
เจอแล้ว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 
ไม่
แจ้งตลอดคนนึง
เชื่อทำไมรถพวกมันแข็งจังวะไอ้เหี้ย
นะจริงอ่ะ
รถมัน
ตลอด
อ้าวแล้วไม่เอาพอต่อเหรอ มีน้ำมันป้าน้ำมันกูหมดอ่ะฮัลโหล
ไม่ช้าหรอกเว้ยไอ้เหี้ยเพื่อนไม่รู้จุด หา
ไม่ใครมีน้ำมันบ้างใครมีน้ำมันบ้างฮัลโหล
ใครไม่น้ำมันเมาให้พี่รับหน่อย
มี
ตัว เมย์กูมีน้ำมีกล่องกูมีกล่องใครเอา
มันข้าหมดน้ำมันข้าหมดน้ำมันข้าหมด
ใครเอากล่องใครเอากล่อง
ข้าขอกล่องหน่อยข้าขอกล่องหน่อย ก่อนไหมซ่อมก่อน
มันรถแท่งปูน
น่าจะไม่ถึงครึ่งถังนะพี่
ไม่เป็นไรเขาให้แค่ไปขับไปเติมปั๊มได้พอแล้ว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 เดี๋ยวขับไปเติมปั๊มขึ้นที่ยังไง
ใช่รถขยะบะ มีที่ชบอยู่สอง
ไม่มึงไม่ต้องตามกูนะกูขับไปเติมน้ำมันแยกออกมา กูขับไปตามน้ำมันบ้านแลสล็อตกัน
บุกบ้านมันเหรอวะ
รวมไหนกัน
เป็นลูกซองเลย
ตอนเราบุกบ้านมันนะตอนเราบุกบ้านมัน
ไปดูดิไปดูหน้าบ้าน
มันเหินลงมันเหินลงมันเหินลง กูได้
จะเอ๋อนะเว้ยต้องรีบเอานะเว้ย
แล้วพี่
นานมากโคตรนานเลยอ่ะ เหลือประมาณ5 นาทีได้
บุกบ้านมาแล้วอ่ะ
ปั๊มหน่อยเคสเนี้ยมันช่วยปั๊มหน่อยมันรถมันแข็งคันเทียนอ่ะ
มันไม่ได้แข็งหรอกไอ้เหี้ยมันแหลก
มันเปิดปิง